สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอนแผนภัยพิบัติครั้งสุดท้ายตอนจบ
ว่าไงนะเมื่อกี้อาภาพพอเพียงพูดว่าอะไรนะ
บ้านของพุทธของเราอาจจะโดนน้ำท่วมอีกก็ได้งั้นเหรอครับ
ใช่แล้วครับถ้าฝนยังตกต่อเนื่องไม่หยุดแบบนี้บ้านคลองพุทธของเราก็ยังเสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วมอยู่ครับ
อะไรกันก็พวกเราช่วยกันสร้างกำแพงกั้นน้ำแล้วก็แก้มลิงไว้แล้วนี่นา
ใช่ใช่ใช่ในอาภาพพอเพียงบอกว่าเอากระสอบทรายมันกองกองกันแล้วมันก็จะช่วยไล่นี่นะ
ใช่ใช่พวกเราเหนื่อยกันแทบตายแล้วน้ำยังจะท่วมอีกเหรอเนี่ย
ใช่
แย่จริงๆเลย
เป็นความผิดของอาตมา อาตมาคาดคะเนพลาดไปเอง
ไม่ใช่ความผิดของหลวงพี่แล้วครับใครจะไปรู้ล่ะครับว่าฝนจะตกไม่ยอมหยุดแบบนี้
เอ๊ จะว่าไปฝนนี่ก็แปลกอยู่นะ อาตมาสังเกตมาหลายวันแล้วทั้งที่ฝนก็ตกหนักแต่ไม่เห็นมีฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเลยเนี่ย
จริงด้วยมีแต่น้ำตกลงมาอย่างเดียวมันผิดกฎธรรมชาติอยู่นะ
ใช่
แปลกมากเลย
รถไฟ
พวกชุมชนบ้านคลองพุทธทั้งหลาย attention please ฉันจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะใครอยากจะให้ฉันสร้างเมกะโปรเจกต์ที่นี่ก็ไปลงชื่อที่เต็นท์ท้ายตลาดได้เลยแล้วท่านก็จะไม่ต้องกลัวน้ำท่วมอีกต่อไป
โอกาสสุดท้ายพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ
ทำไมดูหญิงมุกเขามั่นใจว่าเขาควบคุมฟ้าฝนได้แน่ๆอย่างนั้นล่ะครับ
นั่นนะสิอาตมาว่าข้างบนนั่นน่าจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลย
ถ้าเราสามารถบินขึ้นไปดูบนฟ้าได้ก็ดีสินะ
ได้สิครับถ้าเรามีเครื่องไอพ่นแบบชายหมิง
ผมก็มีนะครับผมเพิ่งประมูลเครื่องไอพ่นมาจากเว็บอีบวมแต่ปัญหาก็คือใครจะกล้าบินขึ้นไปล่ะครับ
งั้นแจ็คเองครับ
นี่จะดีเหรอแจ็คแม่ว่ามันดูอันตรายยังไงอยู่นะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกแม่เรื่องแว้น extreme extreme แบบนี้น่ะแจ็คถนัดอยู่แวว
ถ้างั้นก็ตกลงตามนี้
ใช่ใช่ฝากด้วยนะแจ็ค
ไม่ต้องห่วงแจ็คแล้วสบายใจได้โอ้ยว้าวเท่สุดๆไปเลยอ่ะ
ฝากด้วยนะครับโยมแจ็คพวกเราจะได้รู้กันว่าข้างบนนั้นมันผิดปกติยังไง
วางใจได้เลยเณรธีร์เอาล่ะ everybody แจ็คไปก่อนแล้วนะ let's go let's go let's go ไปแล้วว้าว สุดยอดเลยวู้ฮู้ ว้าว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 อุ้ยฝน โอ้ยเจ็บเจ็บอะไรกันเนี่ย เฮ้ยไหนดิ ไม่นี่มันไม่ใช่เมฆนี่นามันคืออะไร เอ๊ะอะไรแวบแวบแวบโอ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ย น้อยน้อยพวกนี้นี่เองเฮ้ยเจอนี่เลย
ลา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  อ้าวอะไร
แต่ว่า
ตาสบตา เฮ้ยนั่นมันเจ้าเด็กแว้นนี่ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
แว้นกลางอากาศไงไปก่อนแล้ว แย่แล้ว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 โอ้ยข้าศึกจู่โจมว้ายมาเป็นฝูงเลย
หยุดตกแล้วหยุดตกเลย
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เยี่ยมไปเลย
อะไรกันเนี่ยอยู่ๆฝนมันหยุดตกได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นมาฮั่น
แย่แล้วครับนายหญิงเจ้าเด็กแว้นผมทองนั่นมันบินขึ้นมาเจอเราแล้วครับ
ว่าไงนะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาได้ยังไงเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมจะรีบจับตัวมันมาให้ได้นะครับพวกเราสลัดเมฆปลอมทิ้งแล้วจับตัวมันมาให้ได้
โอ้ยนั่นเป็นไงล่ะเป็นไงแค่เจอแจ็คเข้าไปว้าย เจ้าเครื่องนี้มันเร่งความเร็วตรงไหนกันล่ะเนี่ย ว้ายแล้วว้าย ฝีมือ แววตามมาเลยตามมาเลย ความหมดเลย นี่เหรอ
เฮ้ยอยู่นั่นเล็งอีกหน่อยอีกนิดเดียวจะจับมันได้แล้ว
ไม่มีทางหรอกไม่มีทางหร ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย
เฮ้ย นิดเดียวตามไป
แงนแงนไว้ไว้ ไว้เดี๋ยวนิดเดียวไว้เกือบไปแล้ว
เร็วสิ
ต้องเจอนี่หน่อย ลาก่อนนะ
ฮัลโหลหมาฮัน What happened เกิดอะไรขึ้นหมาฮัน
ดูนั่นสิครับหญิงแม่
ทางนี้ทางนี้ everybody ทางนี้ ผมรู้แล้วล่ะครับทุกคนผมรู้ความจริงทั้งหมดแล้วล่ะครับจากเจ้าเครื่องนี้บลูเบอร์รี่
อยู่ไหนนะออกมาสิดีนะ
หญิงมุกอยู่ที่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมา
กล้ามาสร้างฝนหลอกเราแบบเนี้ยอภัยให้ไม่ได้หรอก
อภัยให้ไม่ได้เลยอะนะ
นั่นมันอะไรกันนั่นนะฮะ
ไหนเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็น
ระ
แน่เลย
ใช่แล้ว แผนการสุดท้ายในคัมภีร์ลับนี้ก็คือการทำให้น้ำท่วมหมู่บ้านจริงๆ พอหมู่บ้านถูกน้ำท่วมพังแล้วเราก็จะได้เข้ามาสร้างหมู่บ้านใหม่ให้เป็นอภิมหาเมกะโปรเจกต์ของเราไง
ฝันไปเถอะ
เอาเลยลูก
ไม่ยอมให้ทำแบบนั้นแน่นอนไม่มีทางอยู่แวว
รีโมทของฉันเอารีโมทของฉันกลับมาเดี๋ยวนี้
อยากได้เหรออยากได้เหรออยากได้เหรอมาเลยมาเลยเอาได้ ตามไปเก็บตรงนู้นนะ
พี่เบิร์ดรับได้ก่อนว่าอยู่นี่อยู่นี่โอ้ยตามไป เบาเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
รีบปั๊บรีบแนบเจริญพรขอบใจสำหรับผลไม้นะโยม
ในที่สุดเมกะโปรเจกต์ของฉันก็จะเป็นความจริงแล้ว
เอารีโมทมานะขอนะ
โหไม่จริงไม่จริงใครจะให้พวกแกจุดระเบิดตอนนี้
เอ๊ะทำไมล่ะครับหญิงแม่
ก็ถ้าจุดระเบิดตอนนี้พวกเราที่อยู่ที่นี่ก็จะโดนน้ำท่วมตายกันหมดนะสิที่เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 นาทีก็จะระเบิดแล้ว
ผมยังไม่อยากตายนะครับ เพราะเจ้ามาอึกแท้ๆเลย ขอโทษนะขอรับมะอึกก็ยังไม่อยากตายเหมือนกันนะขอรับ
แทนที่จะโทษมะอึกทำไมไม่โทษตัวเองซะก่อนล่ะถ้าโยมมุกไม่คิดวางแผนระเบิดนี่ขึ้นมาแล้วเหตุการณ์มันจะลงเอยแบบนี้ไหม ทีนี้เข้าใจหรือยังเราว่าพวกชาวบ้านที่ถูกโยมมุกคิดร้ายน่ะเขารู้สึกกันยังไง
เข้าใจแล้วค่ะต่อไปนี้ฉันจะไม่คิดร้ายกับใครอีกแล้วเจ้าค่ะขอโทษชาวบ้านของคุณทุกๆคนด้วยนะคะ
พวกเราจะต้องตายจริงๆแล้วขอรับ
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ปล่อยวางซะเถอะนะมะอึก
แต่มะอึกยังไม่อยากตายนี่ขอรับมะอึกอยากกลับไปหาแม่หาแม่คิดถึงแม่
หืม โอ้มะอึก
ตายแน่เรา
หญิงแม่ครับน้ำยังท่วมไม่ถึงอีกเหรอครับ
เอ๊ะไม่ต้องกลัวแล้วครับน้ำมันไม่ท่วมมาแล้วครับ
ใช่ครับรับรองว่าวันนี้ไม่มีใครตายแน่นอนวางใจได้
พวกเราน่ะเอาระเบิดไปทิ้งที่อื่นเรียบร้อยแล้วครับ ผมเห็นว่าทุกคนมัวแต่สนใจรีโมทระเบิดกันพวกเราก็เลยไปจัดการกับตัวระเบิดเจ้าปัญหาซะ
แก้ปัญหาที่ต้นเหตุดีกว่าแก้ที่ปลายเหตุนะครับผม
อืม
หมายความว่ามะอึกไม่ต้องตายแล้วใช่ไหมขอรับใช่โยไม่ต้องตายแล้วไม่ต้องตายแล้ว
เณรธี เณรปัน การไปยุ่งกับระเบิดเองนี่มันอันตรายมากเลยนะ ถ้ามันเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา และพวกเณรจะเป็นยังไง
ฮะ
ขอโทษครับ
พวกเราก็แค่อยากจะช่วยทุกคนเท่านั้นเองแหละครับ
อืม แต่ก็ขอบใจมากนะ ถ้าไม่ได้พวกเณรแล้วก็อาตมากับมะอึกก็คงตายอยู่ในยุคนี้แล้วแหละ
ฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรแล้วครับ <laughs>
และแล้วชุมชนบ้านคลองพุทธก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง
แม่มันดีจริงๆเลยนะ
ส่วนชายหมิงกับหญิงมุกก็เริ่มเข้าหาธรรมะมากขึ้น
ลาแล้วค่ะหลวงพี่ อ๋อแต่ถึงยังไงอีฉันก็ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจอีฉันจะนำความเจริญมาสู่บ้านคลองพุทธให้ได้ค่ะ
เจริญพร ก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะโยม
ถึงจะยังหาทางกลับอดีตสมัยอโยธยาไม่ได้ แต่มะอึกกับหลวงพี่พอเพียงก็มีความสุขกับชีวิตที่นี่ดีขอรับ เพราะนี่คือชุมชนแห่งความสนุกสนาน ชุมชนแห่งความสุข ชุมชนนิมนต์ยิ้มของพวกเราขอรับ
กันทั้งหมู่บ้านเลย
เดี๋ยวสิครับอย่าเพิ่งจบพวกผมยังติดอยู่กลางแม่น้ำอยู่เลย
เฮ้ย ใช่ครับ ครับโซเซอยู่นี่แหละครับ
ใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วยครับ
ครับช่วยด้วยครับ Help me please.
งั้นก็รอภาค 3แล้วกันนะบ๊ายบาย
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ